ครับ เจ้าพายุฮะเป็นลูกของตะวันฉาย จากอนุชาฟาร์มของเสียอนุชากวนวัยบุตรจากอำเภอนาดีปราจีนบุรีครับ
ยกมือด้วยครับ
หมายเลขสามสิบเอ็ดครับก้าวมณีครับลูกพ่อเงินมงคลกับแม่ขวัญตาจากวิลาวันฟาร์มของเพลินพิษเชิงดีอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีครับ หมายเลขสามสิบสามยังไม่เข้ามานะครับ
ครับ
หมายเลขสามสิบหกครับทองเจริญครับลูกของทองตีนโตกับแม่ลินดาจากโจเจ้าฟาร์มปฐมพงศ์สภาจากอำเภอสมเด็จกาฬสินธุ์ครับ
ครับ
หมายเลขสามสิบเจ็ดเหนือฟ้าครับลูกเพชรงอกเงยจากฟาร์มงอกเงยของพรเทพวิวัฒน์อัศวินอำเภอเมืองอุดรธานีหมายเลขสามสิบแปดครับขุนแผนลูกดาวสยามกับแม่ขาวนวลจากข้อควายบ้านนาสุภาพรศรีสุชาอำเภอกู่แก้วอุดรธานีครับ
ครับ
หมายเลขสี่สิบครับเขาก็คือก้าวตะวันฮะลูกตะวันฉายกับแม่ปารินา จากทอชมเพนฟาร์มของสุทธิชัย ชมเพนนะครับจากอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับหมายเลขสี่สิบเอ็ดครับ เพชรมงคลครับลูกเจ้าโฮ จากข้อควายไทยคุยปอขาวของวิทยวัฒน์สุวรรณพานิชอำเภอพรานจังหวัดกำแพงเพชร
ครับ
และหมายเลขสี่สิบสามครับ พรรษาครับลูกของบิ๊กบอสกับแม่น้องอ้อย จาก ดอนบ้านบากฟางของเพชรประสมศรีจากอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับเรามาสี่สิบครับ
หมายเลขสี่สิบเขาก็คือ เก้า ตะวันฮะลูกตะวันฉายจากชลบุรีครับ
ขอไปด้วยครับหมายเลข สามสิบเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ดเขาก็คือเหนือฟ้าลูกแพทย์ก็เพชรงอกเงยจากอุดรธานีครับ
ยังอยากอยู่ครับหมายเลข สี่สิบเอ็ดครับ
สี่สิบเอ็ดเพชรมงคลครับลูกเจ้าโฮจากกำแพงเพชรครับ
เหลือสองตัวที่ได้ไปต่อครับหมายเลข สี่สิบสามครับ
สี่สิบสามพรรษาครับลูกบิ๊กบอสจากศรีสะเกษครับและตัวสุดท้าย
และตัวสุดท้ายที่ได้ไปต่อครับ ท่านยังอยู่ครับหมายเลขยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าครับเจ้าพายุครับลูกตะวันฉายจากปราจีนบุรีโอ้โหรุ่นนี้ไม่ซ้ำจังหวัดครับ
ครับ
ขอเสียงปรบมือเป็นการขอบคุณทุกตัวที่ไม่ได้ไปต่อครับขอบพระคุณมาก นี่คืองานชาติครับเป็นเกียรติประวัติแก่ควายทุกตัวจริงๆหน้าวันนี้ที่เห็นคืออายุอาจจะหย่อนกว่าเราเล็กน้อยครับและบางตัวก็ยัง ยังไม่สร้างเนื้อนะฮะก็ยังมีโครงๆอยู่ เห็นภาพนี้นึกถึงสมัยเลี้ยง เบิ้มพันล้านกรรมการตัด ตกรอบแรกแบบนี้เลย
ครับ
รู้สึกโกรธกรรมการไหม
ที่ ห้าหรือชมเชยอันดับที่สอง คือควายหมายเลข หมายเลขสามสิบเจ็ดครับ
เจ้าเหนือฟ้านะครับจาก ฟาร์มงอกเงยอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
รางวัลอันดับที่ สี่ หรือชมเชยอันดับที่หนึ่งคือควายหมายเลข หมายเลข ยี่สิบเก้าครับ
เจ้าพายุนะครับจากอนุชาฟาร์มจังหวัดปราจีนบุรี
เหลือสามตัวครับ รางวัลอันดับที่สามหรือรองชนะเลิศอันดับที่ สอง คือควายหมายเลข สี่สิบเอ็ดครับ
เจ้าเพชรมงคลจากข้อควายไทยคุยปอขาวจากกำแพงเพชร
เหลือสองตัวครับ
เหลือสองตัวมาดูนะครับ
หมายเลขสี่สิบกับสี่สิบสามครับเป็นใครมาจากไหนบ้างครับอาจารย์
หมายเลขสี่สิบเก้าเจ้าเก้าตะวันจากทอชมเพชรฟาร์มจังหวัดชลบุรีและหมายเลขสี่สิบสามเจ้าพรรษาจาก ดอนบ้านบากฟาร์มราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษครับสองตัวนะครับ
พี่น้องครับหมายเลขสี่สิบชื่อว่าก้าตะวัน ยกมือครับ มาจากชลบุรีนะครับ หมายเลขสี่สิบสามครับยกมือครับ
เจ้าพรรษาครับ
พรรษาลูกของบิ๊กบอสนะครับมาจาก ศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับ จับตาจ้องมาที่สองตัวในสนามครับ ใครคิดว่าแชมป์รุ่นนี้จะอยู่ที่หมายเลขสี่สิบจากชลบุรีขอเสียงปรบมือดังๆครับ หรือพี่น้องคิดว่าแชมป์รุ่นนี้จะต้องอยู่ที่หมายเลขสี่สิบสามจากศรีสะเกษขอเสียงปรบมือดังๆครับ และรางวัลชนะเลิศ รุ่น สิบห้าถึงสิบแปด เดือนเพศผู้ควายดำ คือควายมาจากจังหวัด จังหวัด จังหวัด ขอแสดงความดีกับพี่น้องจากจังหวัด ศรีสะเกษครับ
โอ้เจ้าพรรษานะครับจากดอนบ้านบากฟาร์มจังหวัดศรีสะเกษนะครับของคุณเพชรประสงค์ศรีนะครับขอแสดงความดีใจครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนหมายเลขสี่สิบนะครับรางวัลที่สองจากทอชมเพชรฟาร์มเจ้าเพชรมงคลนะครับ